เอาละครับ วันนี้เรา มีคนจะมีมิ คุณพี่ อ๋อ เอ้ยพี่อะไร เฮ้ย ที่ไหนเลยนี่ อ๋อ เรา เข้าแมปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่า แล้วมันวิ่งไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งไงอะ อ๋อโอเค ไอ้เหี้ย เพื่อนแม่งวิ่งนำหน้ากูไปแล้ว ล็อกด้วย เอาแล้วเพื่อนอีกคนอะ เฮ้ยคือเหี้ยอะไรวะ เอ๊ะ อ่า อ่า ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย อ้าวเรากูด้วยกูกดผิดอีกแล้ว อ่า โอ้ ที่นี่ที่ไหนกันนะ โอ้ อะไรกัน นี่มันอะไร อุ๊ยนี่มันโอ้โห นี่มันดอกอะไรวะเนี่ย เอาแล้วกูขึ้นไง อ๋อกูขึ้นไงวะ เอ้ยแล้วกูขึ้นไง เพื่อนกดขึ้นยังไง แล้ว อืม โอ้โอ้ thank you โอ้ โอ้ thank you thank you แล้วไงต่อ เออกูไม่ไปหรอกเฮีย ไปก็เฮียละ อืม นี่เขียนว่าอะไร นั่นมันตัวเฮียอะไร เฮ้ย นี่อะไรอะ อะไรอะ โอ้ย ตัวเฮีย อ๋อต้องย่องเหรอ อ้าว เพื่อนรอกูด้วย เพื่อนไอ้เชี่ยเพื่อนกูวาบ เอ้า กูหลง กูต้องไปทางไหนอะ อ่ะ อ่ะอืมกูต้องทำไง อ่ะฮะเอาไฟมาอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูไม่รู้แล้วกู นี่มันตัวเหี้ยมันนะ โอเค อ๋อ ตัวเหี้ย โอ้ยเพื่อนกูแบกดีกว่าเนาะอ๋อกูคงไม่ต้องทำอะไรหรอก เออลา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  นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ ก็ตัวอะไรนี่ โอเค แล้วตัวนั้นหายไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเหรียญ Oh my gosh โอ้ได้เยอะจังอ่ะ ยี่สิบห้าเหรียญ แล้วกู ต้องทำไงต่อ โอ้ยเว้ยโอ้ what the เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดนเหรอ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนี่ เฮ้ย เอ๊ะตรงนั้นใครอ่ะ เฮ้ยกูเห็นเฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะเป็นห้องเก็บอะไรสักอย่าง เพื่อนกูรอ เพื่อนเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ what the f- what the fuck โอ้ ตรงไปทางอย่าเอาเชี่ยไฟไม่ติด วิ่ง วิ่ง เอ้าเฮียวิ่งไปไหนล่ะไอสัตว์ ตาย อ๋อ ยังไม่ตายใช่ไหม เออ ทีนี้ที่ไหนกัน เพิ่มแสงหน่อย กูมองไม่เห็นเลยเลย เฮ้ย ของกระดูก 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 อ้า ช่วยกู อ้า รอกูด้วย รอกูด้วยเพื่อน เพื่อนจะทิ้งกู เพื่อน เพื่อนรอกู กูอยู่ข้างหลังนี้ รอกูหน่อย เฮ้ย จะจบแล้ว เออ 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 อู้ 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 เฮ้ย เพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้โคมไฟนั่นน่ะ ไอ้โคมไฟ อันนี้คือกูรอดปะ โอ้ย เหี้ยรอดกับบุญแล้วไอ้เหี้ย โอ้ ไม่ตายก็ไม่ตายเพื่อน กูยังอยู่ เอ้ย เหมือนว่าคนจะ ตายไปคนหนึ่ง โอ้ ไม่นะ มีคนตาย ไม่ มีคนตาย โอ้ ตรงนี้อะไรเนี่ย คืออะไรอะ เฮ้ย ทำไมพวกมึงอยู่นิ่งอะ อย่าทำกูกลัวดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร มึงพากูมาไหนเนี่ย เฮ้ย อะไร อะไรอะ อ๋อ โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เกม Roblox จริงไหมวะเนี่ย โคตรเวอร์เลย โอ้โห แล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมด ไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนกูอยู่ข้างในปะ โอ้โห ไอ้เหี้ย Roblox ไปใหญ่แล้ว เฮ้ย อ๋อ เหี้ยเข้าไม่ได้ อ๋อ เพื่อนกูอยู่นู่น แล้วกูต้องทำไง แล้วกูต้องไปไหน อ๋อ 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 เราต้องไปกดสวิตช์ตรงนู้นครับผม อ่า เข้าใจละ เหี้ยกว่าก็ กว่ากูจะเข้าใจ มา ปื๊ดนั่นไงข้างหน้า รอรอรอ มันเหมือนไฟไม่ติดอ๋อ ไฟมันติดแหละ เอ้ย อ๋อใช่ ตกใจเลยวะ เพื่อนเดี๋ยวฉันกดให้นะ อ่ะกดให้นะเอ้ยตัวเนี้ยทำไมตัวกูเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ ประตูเปิดแล้วไอ้ ไปกัน วิ่งดิ วิ่งอ่ะ เอ้า ไม่ต้อง มันพากูวาร์ปเลย ฮัลโหล เอ้ยไอ้เชี่ยเหลือแค่สามคนเหรอ เพื่อนเราก็ด้วย เพื่อนเราก็ด้วย เพื่อนอย่าทิ้งฉันนะ นานๆทีฉันจะเล่นเกมผีบ้างอะนะ พอดีหมดคอนเทนต์อ่ะว้า เออ What What is that อ๋อ กูยังไม่เก่งคณิตอยู่ เฮ้ย อะไรไม่รู้แต่ว่ากูคงต้องย่องเหมือนเพื่อน แล้วกูต้องไปไหน เอ้าเฮ้ยตรงนี้เป็นเลขห้า ตรงนี้เป็นเลขห้าผม เลขห้าแล้วก็ อะไรวะเนาะ เมื่อกี้เลขห้าใช่ไหมเลขยี่สิบกับสิบหก ไอ้เหี้ยตัว ชิบหายแล้ว โอ้ไม่กูกดผิด อ๋ออันนี้ดูเพื่อนอยู่ใช่ไหม โอเค อันนี้คือกูดูเพื่อนอยู่ ใช่ใช่ใช่ เอ้ย มาดูเพื่อนดีกว่า นั่นไงศพกู ไอ้เหี้ยเน่าเลย เมื่อกี้คือ กด control อะแต่ว่า มันหลุดอะ มันหลุด โอ้ตายตาย เพื่อนถ้าพวกนายหิวก็เอาเนื้อฉันไปกินได้นะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนมึงโอ้โห เพื่อนมึงเก่งจังวะ ตึง ชุบชีวิตรีวายชุบชีวิตแล้วกูจะไปไหนอะ หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง อันนี้กูจะเกิดปะหรือว่าไง อ้าว แล้วกูโอ้โหเกิดไม่ได้แล้วอ้าวไม่เป็นไรอย่าดูเพื่อนนี่แหละ โอ้โห เกิดเลย ตัวอะไรวะ What is going on? Listen เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรเซียน อ้าวแล้วกูจะดูอ้าว อ๋อ นะตอนนี้กูดูเพื่อนคนไหนอยู่เนี่ย ไม่ตอนนี้เหลือกี่คน อ๋อ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย เหมือนว่าต้องทำอาหารมันกินนะ มันมีอะไรบ้างเนี่ยลูกกระตาไอ้ห่า ลูกกระตาเนื้อ ไก่อะไรกันไส้กรอก สัตว์ประหลาดปีศาจกินไส้กรอกมึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้ามึงบ้าไปแล้ว อ๋อนี่ต้องทำตามข้างบนใช่ไหม ไอ้เหี้ยต้องเร็วมากเลย โอ้ไม่นะ มูชินเดมูเร็วเพื่อนเร็ว ลูกตาลูกตา แล้วก็แผ่นเหี้ยอะไรไม่รู้อะ เร็วไปเสิร์ฟให้มันเอาไปเสิร์ฟได้แล้วคุณลูกค้า สภาพมันเป็นลูกค้ากูได้ด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยมี มีต้องไปไอ้นี่ด้วย แม่ นี่กูมาทำอะไรเนี่ย กูกลายเป็นเชฟเลยเนี่ย อือหือ เห็นแล้วหิวเลย อยู่เป็นลูกตานะ ไอ้เหี้ยแต่ไก่น่ากินจริง เฮ้ยไปให้มันเร็วเฮ้ยยำยำยำ ยำยำยำ ไอ้เหี้ยมันมีเวลาบอกด้วยนะครับทุกคนมีเวลาบอกด้วยคนดู ไอ้ไก่เหลือสิบเจ็ดสิบห้าวิไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยทันไหมวะ ทันเลยมั้ง ทัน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  เพื่อนสู้ๆถึงฉันจะตายไปแล้วแต่ว่า ฉันจะช่วยนายเออไม่ใช่ดิฉันจะคอยให้กำลังใจนายเอง ไปเลย แล้วตัวไอ้นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ตัวที่มันอยู่ทางไอ้เนี่ยน่ะ เนี่ยไอ้ตัวอ้วนๆเนี่ย ที่มันพงาบพงาบเนี่ย สวยเพื่อนไปเลย เออ ไปไม่กินกินซะกินซะไม่กินกูจะตบหน้ามึง กูสาห์ทำให้ขนาดนี้แล้วนะ เฮ้ยนั่นไม่ทัน อ้าว ไม่ทันแล้วยังไงอะ ถ้าไม่ทันนี่คือจะเป็นยังไงอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ นี่กูมาอยู่นรกหรืออะไรวะเนี่ย ยำยำยำเออเยี่ยม นี่กูบ้าไปแล้วเหรอ มึงปีศาจกินอาหาร กูจะบ้าตาย เฮ้ยเออ มาเสิร์ฟอีกแล้ว เนี่ยเวลาน่าจะหนึ่งนาทีนะฮะ เอ๊ะใช่ป่าวะ ทางขวามือล่าง นี่ไงอีกหนึ่งนาที เพื่อนสู้ๆอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โอ้ย เออแดกซะ อ๋อ เพื่อเจนนะเพื่อน แล้วมันมีแบบว่ายมทูตแบบว่าคุมด้วยนะเออ มึงบ้าหรือเปล่า บ้าไปแล้วกูว่ามึงบ้าไปแล้ว เพิ่มนะ โอ้แหลกแหลกแหลก กินซะไอพวกปีศาจ มีชีสด้วยนะ มันคืออะไรไม่รู้แหละแต่กูมองเป็นชีสอะ อืมลูกตา อืมอืม เอ้ยแล้วก็ไอ้แผ่นๆโรตีไอ้เหี้ยอะไรก็ช่าง โอ้ยเหี้ยเกือบ โอ้ จบแล้ว Look like you on your อุ้ยอะไรอะ ว้าว เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอตัวที่เราให้อาหารมันตื่นแล้วแล้วกูอ๋อเหี้ยกูไม่ต้องเล่นใช่ไหมโอเค เพื่อนสู้เขา ฉันฉันฉันเป็นวิญญาณที่แบบคอยให้กำลังใจนายอยู่ ไปเลยแล้วนั่นมาตัวเฮียว่าหน้าหน้าน่ะ หรือว่ากระต่าย หรือว่ากระต่ายวะ มันคือหมวกกระต่ายเอ้ยกระต่ายในหมวก เพี้ยนเพี้ยนไปละ โอ้โหเออคือหินแม่งถล่ม ไปเพื่อนอย่าหันไปมองข้างหลัง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูต้องมาทำอะไรอย่างงี้เนี่ย โอ้ยระวังตกนะเพื่อน เราแล้วกูดูเพื่อนอีกคนไม่ได้เหรอ ดูเพื่อนอีกคนไงอ่ะ เฮ้ยไปวิ่งอ้าวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งไกลไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยเหี้ยเกือบทัน ไป ไปไปเลย ไปไกลที่สุด ไป เดี๋ยวมึงตายกูต้องชนะด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงบันได ขึ้นขึ้นเออ ยังมึงยังไม่จบอีกเหรอ ไอ้เหี้ยกูต้องขึ้นกี่ชั้นวะเนี่ย โอ้โห เอาเหี้ยเอากูตายไปข้างนึงอ่ะ อือหือ เฮ้ยไอ้กระต่ายรอกูด้วย ไอ้กระต่าย รอกูด้วยไอ้เหี้ยกระต่ายหาย เอา โอ้ยเหี้ยกระต่ายโคตรไวเลย เอ้ยเออ ไอ้เพื่อนไอ้เหี้ยกูต้องไปไกลไปเนี่ย ไกลอิบอายเอ้ยเวรเอ้ย ไปอย่าหยุดอย่าหยุดนะมึง อย่าหยุด หรืออะไรเหี้ยอะไรตองกู ไปไปเอ้ยอะไร โอ้เหมือนจะรอดแล้วนะครับทุกคน ว้าว แล้วเพื่อนมันเอาอะไรมาเพื่อนมันเอากระต่ายมาบ้าไป อีกไกลไหมเนี่ยไอ้ที่นี่ chapter one ใช่ไหมเฮ้ยข้างหน้ามัน ตัวอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อ๋อ เหมือนว่าเราต้องหยุดนะเวลาที่มันแบบว่าเงยหน้าขึ้นมา มันมีเสียงด้วย แล้วไอ้เพื่อนคนนั้นไม่มาเดี๋ยวต้องมาคนเดียว เอ้าชิตฝนตก โอ้ แมน แล้วมันอีกไกลไหมเนี่ยถามจริง ทุกคนฟัง ผมไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินเปล่านะแต่แล้วเนี่ยฝนตก นะถ้าเป็นเสียงรบกวนก็ขอกราบอภัยไปด้วยนะกราบอภัยด้วยนะครับ โอ้ย อีกนิดเดียวเท่ๆไปเพื่อน โอ้เหี้ยเพื่อนคนนี้รอดว่ะ ไป ไปเพื่อนไปไปสุดขอบโลก อ๋อเมื่อกี้เพื่อนอีกคนใช่ไหม เอ้านี่ไง ไอ้เหี้ยฝนก็ตกเลยแหละ อี Curse Zone คืออะไรวะ Curse Curse Zone คืออะไรต้องซ่อนตัว จ๊ะเอ๋นั่นใครนะครับ นั่นใครอะ โอ้ย โอ้ยเฮียเสียงจริงๆเลย อะไรนี่คืออะไร เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงล่ะเพื่อนกู เพื่อนกูเซียนนะ คือนานนานๆทีกูก็จะมาเล่น Mimic อะนะ ปึ้ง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  ปึ้ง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  ปึ้ง โอ้โห อีไม่มาอีกแล้วโอ้โห ตัวอะไรอยู่นะ ตัวอะไรนี่ หืม กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก เหม็นขนาดนี้ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ไอ้เหี้ยผีมันปากเหม็นนะ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรเนี่ย อืม เอาเพื่อนไปต่อเลย ไป เออไป แล้วเพื่อนอีกคนหายไปไหนวะ หรือว่าก็อยู่ข้างล่าง เฮ้ยโอ้โหแม่งมีเยอะจริงๆนี่ไงล่ะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 ข้างบนเออ เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็นเพื่อน เอาไอ้เหี้ยเพื่อนกูทางตัน เฮ้ยเพื่อนกูจะไม่ตายเหรอ เฮ้ย รอดเหรอเฮ้ย รอดเฉยเลย เออ เกมมันอีกนานไหมเนี่ยทุกคนดู ว่าอีกนานแน่เลย เหี้ยเสียงเพลงก็หลอนขึ้นมา โอ้เพื่อนเอ้ย โอ้เอ้ยจะเพื่อนยาก ขึ้นไปมีอะไร ปึ๊บปับปับปึ๊บปับปึ๊บปับ เฮ้ยอะไรอะ มาอีกแล้ว มันจะมีเสียงกึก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 ก่อนใช่ปะ เนี่ย โอ้โหกินปากอีกแล้ว โอ้พี่ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรเนี้ย โอ้โห เฮ้ยไปแล้วเพื่อน ไปไปต่อเลยไปต่อเลย เพื่อนกูแม่งเสียนจัดว่ะ โอ้ยมีอีกเหรอมึงเยอะจังวะ ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายขวาบนขวาล่างซ้ายล่าง ไม่ไงล่ะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 นี่ไง อ้าวแล้วตรงเมื่อกี้ไม่ต้องกดอ๋อซ่อนก่อนซ่อนก่อน อาจารย์เอ ไหนอะ กูเห็นแต่แขนมึงเนี่ย ไอ้แค่เป็ดตัวอะไรนี่ โอ้ มึงไปสักที ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้าเฮียเพื่อนมึงใจเย็น ปึ๊บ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 นี่ เออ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเพื่อนมึงใจเย็นดิ สัตว์ประหลาดมาเลยเวน โอ้ เอ้ยเอ้ยมาไหมน้องมาไหม น้องจะมาไหม เออกูคือเบรกกูมาแล้ว เออเฮียฝนก็ตกเลย เออ ไปชิวๆ ไปเลยไปที่ที่เจ้าจังฮะ เพื่อนมึงเอาให้ถูกนะครั้งนี้ ใจเย็น เออตรงกลางอ่าข้างล่างโอเค อืมอืม ปึ๊บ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  เพื่อนมึงใจเย็นใจเย็นนะ กูเข้าใจ กูเข้าใจมันยาก เออสวยเพื่อน อ้าว แล้วทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ What the fuck อ๋อเพื่อนกูทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ โอ้ shit ที่ฝนแม่งก็ตกว่ะ งั้นเอาอย่างนี้ทุกคนวันนี้ผมขอปิดคลิปก่อนละกันนะครับอ่ะซึ่งผมว่ามันนานนะฮะมัน Mimic มันเล่นนานนะครับผม อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับกระดิ่งจริงๆนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับจุมัวเอ้าเฮียเพื่อนตายอ่ะเพื่อนตาย จบเฮียจบไปรีโบทบ๊ายบาย